มาดูห้องนะครับที่โรงแรม U Inchantree นะฮะ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเริ่มต้นครับ ห้องนี้เนี่ยจะไม่มีคีย์การ์ดนะฮะ เข้ามาปั๊บนี่ก็ห้องก็จะประมาณนี้เลยพอดี ห้องจะรกๆหน่อยฮะเพราะว่าผมกำลังจะเช็คเอาท์แล้วนะครับ เมื่อคืนเข้ามาดึกอ่ะนี่ครับก็ซ้ายมือก็เป็นที่นอนแบบนี้เลยนะครับ มีหน้าต่างเล็กๆนะครับ ที่จะเป็นล็อบบี้มองเห็นล็อบบี้ได้อันนี้คืออยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ที่นอนก็ king size นะครับ ในตู้เปิดมาก็จะมีเสื้อผ้าแบบนี้ให้นะครับ มีราวแขวนไว้ให้ มีร่มให้มีกระเป๋า แล้วก็มีไฟฉายสำหรับความฉุกเฉินนะครับ ข้างล่างก็มีตู้เซฟ มีตะกร้าสำหรับซักผ้านะครับ มีไดร์เป่าผม มีรองเท้าแตะให้ มีทิชชู่สำรองให้อีกหนึ่งม้วนนะ มีทีวีนะครับ จอแบนขนาดเล็กไว้ให้นะครับ แล้วก็ข้างใต้มีอุปกรณ์ทำชากาแฟนะครับ ไว้ให้ แล้วก็มีตู้เย็น มีขนมไว้ให้นะครับ มีน้ำสองขวดปกตินะครับ ก็กินได้นะฮะ ขยับด้านซ้ายนะฮะ มีเก้าอี้ มีที่วางของไว้ให้นะครับ ตรงนี้เปิดมานะครับ เป็นวิวการ์เด้นนะฮะ แล้วก็เปิดออกไปได้นะ แล้วก็มาดูในห้องน้ำก็เล็กๆนะครับ เข้ามาด้านซ้ายนี่เจอโถส้วมเลยนะครับ มีที่ฉีดตูดให้ มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นให้นะฮะ แล้วก็มีฝักบัวนะครับ ไม่มี shower นะ ไม่มี rain shower ให้นะครับอุปกรณ์อ่ะเนี่ย ห้องครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อยู่จันดี จังหวัดกาญจนบุรีฮะ